กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ ภาพฉากหลังของพระเบญจกายนะก็เป็นภาพของความเมตตาของพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะ พระครูสุวัฒน์จันทโชติค่ะ เจ้าคณะอำเภอโคกเจริญนะคะ เจ้าอาวาสวัดยางรากค่ะ รักษาการเจ้าอาวาสวัดสิริมงคลนะคะตำบลโคกแสมสารอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีนะคะ ท่านเมตตาให้ อาราธนาพระพุทธปฏิมา ปางปรินิพพานขนาดความยาวสามเมตรห้าสิบนะอาราธนาประดิษฐานพร้อมกันกับพระประธานในโบสถ์เลยนะถือว่าใครที่มาร่วมบุญในวันนี้นะหรือว่าไปร่วมงานวันที่ ยี่สิบสามนะเดือนกันยายนคือที่จะถึงนี้นะคะก็ถือว่าได้รับบุญมากมายเลยทีเดียวนะในการที่จะเห็นภาพการประดิษฐานนะคะทั้งปาง ปฐมเทศนาแล้วก็ปางปรินิพพานนะแล้วก็ได้แปะทองลูกนิมิตด้วยนะถือว่าไปหนึ่งงานนะได้บุญใหญ่สามบุญเลยทีเดียวนะคะก็ฝากไว้นะสำหรับใครที่อยู่บริเวณใกล้เคียงหรือว่าปริมณฑลที่ได้เห็นภาพนี้หรือได้เห็นคลิปนี้นะก็สามารถที่จะเดินทางมาร่วมงาน ที่วัดสิริมงคลนะตำบลโคกแสมสารอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีได้ค่ะขอบพระคุณนะคะทุกการรับชมนะคะแล้วก็การติดตามค่ะ